อ่ะใครต่อ
ครับก็ ดีใจมากๆครับเป็นการร่วมงานกับทาง WeTV ครั้งแรกครับ ก็มาในนามของ Magic Lover ครับ ก็พวกเราทั้ง6คน ได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็มีโชว์ด้วยฮะใช่
ก็เรามีซีรีส์เนาะ Magic Lover
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเหล่าพ่อมดทั้งหลาย
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้ แต่ที่ทุกคนรอคอย
พี่น้ำปิง spoil สักนิดแล้วกัน
ฮะ
ไม่
spoil อ่ะ
ถ้ากล้องพูดมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไง
ไม่จริงๆน้ำปิงอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าน้องก้องต้องตอบแบบนี้ ก็เลย train น้องมาแล้วว่าต้องตอบยังไงเอาวันนี้โชว์หน่อย
อยากทำให้
ฮะ
ผลลัพธ์ของการช่วยแบบ train
ครับผมก็อันนี้คือให้ทำอะไรนะ
spoil ไม่ใช่
spoil spoil
โอเคครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พ่อมดทั้ง3คนจะมีก้อง พี่ จิมมี่
ชื่ออะไรชื่ออะไรในเรื่อง
ไม่ใช่ยา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
Take two
1 2 3ก็จะมีพ่อมดครับ3คน
ครับ
วิเวียน เดริส
ยา
แล้วก็อาเปีย3คนเป็นแบบ ทุกๆแบบว่าครบรอบอ่ะมันจะมีแบบว่า ต้องแบบปฏิบัติหน้าที่
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่อันนี้คือเรา
อ๋อ
ได้
โอเค
เราได้ จากที่ไหนแล้วเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ครับแบบว่าต้องเป็นตัวแทนในการมาตามหารักแท้ที่โลกมนุษย์
ครับ
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะ ต้องกลายเป็นแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วก็แต่ว่า ของแต่ละคนเนี่ยก็จะเจอแบบบททดสอบที่แตกต่างกันไปด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
ก็คือได้มอบหมายให้มาทำงานในโลกมนุษย์แล้วเรามาทำอะไรกันคะในโลกมนุษย์
ผมเหรอครับ ผมไปเรียนหนังสือครับ ผมไปแบบมาเป็นแบบเด็ก
เอาเป็นเด็กเรียน
เป็นเด็ก high school อีกรอบนึง
เรียนเวอร์
พี่น้ำปิง
นักเรียนนักเรียน
พี่โอเป็น
อ๋อผมเล่นเป็น องศาครับได้รับบทเป็นเด็กเรียน ก็คือ
ก็เรียนด้วยกัน
ใช่ก็แบบมาเรียนด้วยกันแต่ว่า ไม่ใช่หมดครับเป็นคนธรรมดาเนี่ย แล้วทีนี้แบบเหมือนกับว่าอาเปียอุ้ยได้เข้ามาโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ได้อยู่เดียวกันก็ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ขอฝากติดตาม
อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ก็จะแบบว่านี่ไง
ครับ
แก่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ก็เห็นสูตรจัดเต็มขนาดนั้นก็ต้องขายเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วครับ ได้บัญชาจากสวรรค์ให้ลงมาแบบว่าเพิ่มยอดเครื่องกรองน้ำสวรรค์นิดนึงก็เลยลงมาขาย อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ line up เราเปลี่ยนได้เสมอตาม feel ครับแต่ว่าเครื่องกรองน้ำเข้าได้ครับ
อันนี้ก็คือพล็อตอีกพล็อตหนึ่งที่อาจจะมา
เอาอาจจะจริงก็ได้นะครับแล้วก็ต้องรอ
คุณเล่นเรื่องเดียวกับผมปะเนี่ย
เรื่องเดียวกัน อ่ะพี่เก่งต่อได้เลยครับ
ครับ
รับบทเป็นอะไรยังไง
รับเป็นคุณลีฮะคุณลีลิขิตฮะเป็นประธานบริษัท
บริษัทขายอะไรไหนบอกเขาไปสิ
ฮะ
บริษัทขายอะไร
บริษัทขาย น้ำเปล่าฮะเขามาเสนอขายเครื่องกรองน้ำไง
อ่า
ผมผลิตน้ำเปล่าพอดี
เส้นเรื่องเริ่มสมเหตุสมผลละ
ก็เลยมาติดต่อกันอะไรแบบนี้เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะแบบผลิตน้ำเปล่าขายเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
มีชื่อแบรนด์ไหมมีชื่อแบรนด์ไหม
ฮะ
แบรนด์แบบ
แบรนด์น้ำเปล่า
จุดๆๆไง พร้อมพูดออกมาเลย
ก็
ก็ติดต่อ
จุด
เค
ก็ติดต่อมาได้
มาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยแต่ตอนนี้อาจจะยังก่อน
ใช่
ใช่
อ่ะ
ของพี่โอมอะ
ของโอมก่อนกันนะครับผมโอมนั่นก็เป็นเดริสนะครับผมเป็นตัวสีฟ้านะครับผม
อันนี้เป็นตัวที่แบบว่าเรียกว่าสุขุมที่สุด
ใช่เป็นตัวที่สุขุมที่สุดนะครับ
แล้วก็ลองลองกล้องแล้วค่อยเป็นพี่น้ำปิง
ถูกต้องดูหน้าน้ำปิงกันนะ
คนนี้ขายอะไรคะขายอะไรคะ
วันนี้เป็นขายครีมทามือนะครับผมซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ย
อยู่ใน pilot เอ้ยคุณได้ดู pilot หรือเปล่า
ดูแต่ว่า
คุณได้ดู pilot หรือเปล่าคุณได้
อันนี้
pilot หรือเปล่า
โอ้
ผมขายครีมทามือจนมือเปื่อยมือแฉะแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องไปแตะสัมผัสคนที่เป็นรักแท้ไงแล้วถ้าแตะปุ๊บมันจะ spark ใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ต้องมีเป็นเจลแอลกอฮอล์คู่ด้วยไหม
ด้วยนะครับ
ไปจับหลายคน
ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็หลายคนเป็นหวัดเยอะนะครับ
เช่น
อ่ะยกมือเลย
คือเริ่มจะไม่เชื่อแล้วอันไหนพูดจริงพูดเล่น
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
พี่เชื่อพี่โชว์อยู่คนเดียวเลย
ครับผม
ของผมเหรอ อันนี้เขาจะมีเป็นเหล่าแม่มดกับเหล่าคนธรรมดาใช่ไหม
คุณเป็นอะไร
ผมเป็นหมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้พูดจริงเลยเหรอ
ฉีก
จริงแล้วทำไมคุณถึงเป็น
ผมเบื่อเป็นคนละ ผมก็เลย
อันนี้คือตอนที่เราโดนแปลงร่าง
ใช่ก็ได้ครับก็ตามใน pilot เลยครับ คนอื่นได้เป็นคนหมดเลย ผมเป็นลูกครึ่งคนครึ่งหมา
โอ้โหโคตรเท่
เฮ้ยเล่นเล่นเป็นหมานี่ยากมาก โดยเฉพาะตอนหิวข้าว
ยังไง
ยังไงซิ
ยังไงทีนี้
ไม่ได้คิดมาพูดไปงั้นแหละ
ตอนนี้ pilot ก็กี่ล้านแล้วนะ
4 ล้าน
4 ล้านครับผม
แล้วเราเห็นพี่ออฟบอกว่าเรื่องนี้เปิดกล้องหน้า
ครับ
ใช่ไหมคะหรือเปิดแล้ว
เฮ้ย
ยังครับยัง
ยังเลยครับพูดตรงๆยังครับ
ยัง
อยู่ใน process อยู่ฮะใช่
มีเปิดกล้องไปแล้วเพื่อเช็ค footage เก่าๆ
เช็ค footage เก่าๆ
ใช่ แล้วก็ อาจจะมีอะไรหรือเปล่า แต่เปิดกล้องมาดูว่าเอ้ยถ่ายอะไรไว้ แต่ว่า
พอพี่ออฟบอกว่าเปิดกล้องปีหน้าแล้วตอนนี้เขาให้เราทำการบ้านอะไรบ้างเตรียมแบบท่องคาถาหรืออะไรยังไงไหม
นี่พี่น้ำปิงท่องมาแล้ว
เอ้า
ต้องเห็นซ้อมอยู่เมื่อวาน
อยู่แล้ว
กับหมวยใหญ่ที่ว่าท่องกัน
เมื่อวานเราอยู่ปารีส
ยังไงน้องก้องขึ้นมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไปได้เลยบทไหนบทไหน
นี่ไง
อ่า วันนี้พี่เก่งก็ท่องบ่อย
อาณา
พี่เก่งท่องบ่อย
อาณาตา
ปัดใช่หรือเปล่า
อย่าเล่น
<laughs>
อย่าเลย
ส่งอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วจริงๆก็ส่งอาคาบะอะ
นะ
จริงๆจริงๆก็คือภาพรวมจริง
อาบาคาดาบ้า
ๆ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็มีการเตรียมตัวหลายอย่างเกิดขึ้นฝั่ง production เนี่ยก็มีการพูดคุยประชุมอัปเดตแหละครับว่ายังไงต่อกับแผนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนของเราเนี่ยก็รอที่จะเวิร์กช็อปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แบบมันเกิดเคมีใหม่ๆ ที่มันสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ฝากติดตาม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดี๋ยวเราวนกลับมาเจอกันหรือว่าเราเริ่มลงเวิร์กช็อปจริงจังในตัวละครแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงมีอัปเดตให้เห็นแน่นอน
ใช่
ก็เรียกว่าเปิดกล้องปีหน้าแต่ว่าถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ฝากแฟนๆติดตามนะว่าช่องทางไหนที่สมมติว่าคนรอเปิดกล้องเรื่องนี้เนอะจะต้องติดตามอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ขอฝากติดตามอย่างแรกเลยก็คือ Pilot Magic Lover นะครับสามารถดูได้ใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Magic Lover ได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้แบบเพิ่งลงเทรนด์เล่น TikTok ไปนะครับผมใน X หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ Mandee Work Channel ก็ได้นะครับก็ขอฝากโซเชียลมีเดียของทุกคนทุกนักแสดงด้วยนะครับครับ
ภาษาอังกฤษได้ไหมพี่โท
โอเคครับ Stay tuned for Magic Lover. There is a pilot for Magic Lover right now. You guys can watch it in YouTube ช่อง Mandee Channel. And
ช่องเรื่องนี้ Channel ด้วย
And also, please follow all of our Magic Lover channels too. There's one in X and there's also one in IG. I think it's Mandee Work Channel. Yes. So please follow us and also stay tuned for Magic Lover. We're really looking forward to be working together on this project.
Thank you.
ขอบคุณค่ะอ่ะเราเรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของค่ายเราเหมือนกันเนอะคือมีซีรีส์ปังๆเยอะมากเลยด้าน
อ่ะพี่น้ำปิงคุณเตรียมมาเนี่ยผมจำได้
อันนี้เราก็ดีใจครับเราพี่เก่งคิดว่าไงบ้างครับ
ดีใจดีใจเหมือนกันโอมคิดว่าไง
ดีใจเหมือนกันครับผมพี่มี่คิดว่าไง
ดีใจเหมือนกันครับเยี่ยมมากเลย
เรียกว่าแบบมีแฟนคลับแบบหนาแน่นเพิ่มขึ้นมากหน้าหลายตา
ใช่ก็ปีนี้เราเปิดปีมาด้วยซีรีส์ที่คุณภาพแบบหลากหลายเรื่องในแต่ละหมวดแต่ละประเภทที่มีจุดแข็งกันคนละแบบเลย แล้วมีแบบแฟนๆแบบว่าให้ความสนใจเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ชื่อของดูมันดิก็โผล่ขึ้นมาในปีนี้จริง ๆ ก็ขอมอบเครดิตให้กับพี่ออปชั่นด้วย แล้วก็ทีมงานเบื้องหลัง Mandee Work แล้วก็
ครับ
ทุกคนทุกฝ่ายผู้กำกับนักเขียนบทอะไรเงี้ยที่ปีนี้เราร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ทีมนักแสดงแต่ว่าทุกคนเลยทำให้แบบกระแสของซีรีส์ BL ซีรีส์ปีนี้เนี่ยก็กลับมาพอสมควรแล้วก็ซีรีส์ของบ้านเราก็ส่งออกไปแบบเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูแบบซีรีส์ของบ้านดูมันดินะครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าได้รับการตอบรับกันแบบเราคุยกันมาว่าเฮ้ยแบบกระแสดีจังเลยแบบว่าเหมือนค่ายเราแล้วกำลังมีแบบซีรีส์ตามๆมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราแบบพี่ๆน้องๆกัน
ว่าหลักๆก็ ในฐานะที่อยู่มาตั้งแต่ gen 1แล้วกันนะครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อันนี้เป็นเรื่องที่เราชอบคุยกันอยู่แล้วในวงว่า
ครับ
เออเรา ค่ายเรามาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆเราเห็นความตั้งใจของพี่ต้องให้เครดิตพี่ออฟจริงๆว่า ตั้งแต่เรื่องแรกที่เราเล่นแล้วอะ เราจัดเต็มเรื่อง production มาตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วในทุกเรื่องที่เรามองเห็นพี่ออฟก็ตั้งใจในเรื่อง production มาโดยตลอด ให้แบบว่าเหมือนคืนกำไรให้คนดูอะไรเงี้ยครับเราก็ มีความภูมิใจกันอยู่ข้างในทุกคนเลยครับของเด็กค่ายดูมันดิ
อย่างพอแบบว่าแบบ ชื่อเสียงมากระแสมามันก็อาจจะมีแบบว่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน้องๆน่าจะแบบเคยผ่านๆมาบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างอย่างที่เขาบอกว่าเหมือน ค่ายนี้แบบจิ้นกันเยอะไปไหมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเรื่องคู่จิ้นผมว่า เราแยกเป็นใน part ของเราเป็น part นักแสดงเนาะแล้วเราก็ต้องมี part แฟนคลับอีก part หนึ่งเรารู้สึกว่า เรา base กันอยู่ในความสุขที่เราได้ทำเลยแหละครับถ้าเอาจริง ๆ เลยอะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะ เรากำลังมอบความสุขให้แฟนคลับได้เยอะมากพอสมควรมีคนที่ชอบเราคนที่รักเราอะไรเงี้ยครับ เราทำในสิ่งที่เรากำลัง happy อยู่แล้วทุกอย่างที่เรากำลังทำเรา consent กันเรียบร้อยหมดแล้วไม่มี เราจะคุยกันว่าอันนี้ลงได้ไหมอะไรยังไงกันเรียบร้อยหมดแล้ว เรื่องนี้ไม่อยากให้เป็นห่วงกัน
ก็เรียกว่าเราแบบให้ความสุขกับแฟนๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้ว่าการแสดงของพวกเราด้วย
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนแหละเนาะแบบว่าเปิดใจแล้วกันครับ เพราะจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในค่ายอะไรเงี้ยพี่ออฟไม่เคยมาบังคับให้เราต้องทำอะไรแต่ว่าด้วยความที่บ้านเรามีการแบบสอนให้มาแบบให้รักกันนะและเป็นครอบครัวดูมันดีนะตั้งแต่ gen 1จนถึง gen นี้นะครับแล้วด้วยความที่ครอบครัวเรามันค่อยๆโตแบบมันไม่ได้เป็น